ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมวิธีไหว้ศาลพระภูมิก่อนแต่งงานนะครับ ของไหว้ก็ประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับ คือของบูชาของคาวและก็ของหวาน ของบูชาก็ได้แก่ดอกไม้พวงมาลัยนะครับ ของคาวนะครับก็ได้แก่หัวหมูเป็ดไก่กุ้งปลานะครับ ปลาที่มีหัวและหางด้วยนะครับ ของหวานก็ได้แก่ขนมสามทอง ทองหยิบทองหยดฝอยทอง ขนมเม็ดขนุนนะครับ สำหรับการไหว้นะครับ เราใช้ ธูปเก้าดอกนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ต่อด้วยคาถาไหว้ ศาลพระภูมินะครับ ภูมิมัสมิงทิสาภาเค สันติภูมิมา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโรคะเยนะ สุเขนะจะ สามจบนะครับ สำหรับการไหว้ศาลตายาย ใช้ธูปห้าดอกนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ต่อด้วยคาถา ตายายยัสมิงทิสาภาเค สันติ ตายายเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะสามจบนะครับ สิโรเม ขอเดชะ ตายายเทวา เจ้าของที่ ขอให้ช่วยดูแลคุ้มครองรักษาบ้านเรือน อยู่ณสถานที่นี้ และข้าพเจ้า ผู้อยู่อาศัยในสถานที่นี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญมั่นคงในชีวิตต่อไป โสธิชัยภวันตุเม เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตัวเรานะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่คือการแต่งงานนั่นเองครับ ขอเรียนเชิญได้นะพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ เรามาร่วมแสดงความยินดีนะ มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับให้กับ นะครับ นางสาว ปัทมวันจวงเจิมหรือน้องปิ่นนะครับ แล้วก็สิบโทชุติวัฒน์โพเจริญนะครับหรือน้องเกรซนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ หก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับณ บ้านเลขที่ สาม นะครับ สามแปดสาม หมู่ที่ สาม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ ทั้งคู่นะครับจะได้ร่วม รักและก็ร่วมเป็นสักขีพยาน ในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับช่วงนี้ก็คงจะได้ ขอเพลงเปิดเพลงเบาๆไปกันไปสักก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ทำพิธีการทางสงฆ์นะครับ ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆอีกต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม